สวัสดีค่ะ พบกับแม่ตุ้มพาทำ channel นะคะ วันนี้แม่ตุ้มพาทำ channel พามาพบกับสิ่งดีๆมีประโยชน์นะคะ การกินมะเฟืองค่ะ มะเฟืองเป็นอาหารพื้นบ้านเนาะ ส่วนใหญ่จะปลูกกันตามบ้านนะคะ พบเห็นทั่วไปเนาะในประเทศไทยนี่ หลายๆบ้านปลูกทิ้งไว้นะคะ มีทั้งมะเฟืองหวานมะเฟืองเปรี้ยวนะคะ อันนี้ตุ้มพูดถึงสรรพคุณมะเฟืองเปรี้ยวนะคะ รูปร่างหน้าตาดูภายนอกอาจจะไม่ได้น่ากินเนาะ แต่ถามว่าประโยชน์ดีมากๆนะคะ หั่นออกมาแล้วก็จะเป็น รูปดาวนะคะ เพราะว่าผิวเปลือกของเขานี่เป็นลักษณะ5แฉกนะคะ หั่นออกมาแล้วก็จะเป็นดาวแบบนี้ น่าทานมากๆเลยนะคะ จิ้มพริกกับเกลือได้ อร่อยมากค่ะ หรือท่านใดที่จะทานเปรี้ยวก็ ไม่ต้องจิ้มพริกกับเกลือเลยนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะ ทาน หมดจานนี้ได้สารอาหารมากมายแต่ข้อพึงระวังนะคะ ท่านที่เป็นโรคไตไม่ควรรับประทานนะคะ อันนี้มาพูดถึงประโยชน์กันเลยค่ะ สรรพคุณของการทานมะเฟืองผลไม้พื้นบ้านนะคะ บำรุงเกี่ยวกับโลหิตจางค่ะ ทำให้เลือดแข็งตัวง่ายนะคะ ช่วยให้ นอนหลับดีค่ะ เป็นระบบการกล่อมประสาทนะคะ แล้วก็ลดความเครียดนะคะ ลดความเครียดนะ ท่านที่มีความเครียดมากๆทานแล้วก็ จะหลับสบายว่างั้นนะคะ แล้วก็ดับกระหายด้วยค่ะ เพราะมีน้ำเยอะเนาะ เจ็บคอเนื่องจากช่วยบรรเทาอาการได้นะคะ การเจ็บคอบรรเทาอาการเจ็บคอได้นะคะ มะเฟืองมีประโยชน์มากที่สุดก็คือโรคอีสุกอีใสเนาะ กากเกลื้อน นำมาถูๆถูๆนะคะ ที่บริเวณที่เป็นนี่ก็จะจางหายไปนะคะ มี ประโยชน์มากมายเลยสำหรับมะเฟืองนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ควรระวังท่านที่ทานยาต้าน ทานยาละลายลิ่มเลือดหรือยา เกี่ยวกับการลดไขมันนี่ห้ามรับประทานนะคะ เพราะมีผลต้านทำให้ยามีประสิทธิภาพน้อยลงนะคะ ต้องศึกษาก่อนเนาะ ไม่ใช่ว่าทานได้ทุกท่านเลยนะคะ มีโรคประจำตัวก็ต้องควรระวังนะคะ แล้วก็ทานประจำจะทำให้เป็นนิ่วนะคะ ผู้ป่วยโรคไตห้ามรับประทานนะคะ จะเป็นการอุดตันเนาะ ต้านยาด้วยค่ะ วันนี้แม่ตุ้มพาทำ channel ก็ดีมากๆสำหรับ มะเฟืองทานมะเฟืองนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่รับชมสิ่งดีๆมีประโยชน์จากแม่ตุ้มพาทำ channel นะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้มากมายนะคะ แม่ตุ้มทานประจำเลยค่ะ เพราะที่บ้านปลูกไว้นี่เด็ดมาจากที่ต้นนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะที่มารับฟังนะคะ ทานของทุกอย่าง ทุกอย่างนะคะแม่ตุ้มก็บอกว่าทุกอย่างมีทั้งคุณและโทษเนาะทานมากเกินไปก็ไม่ดี ต่อร่างกายเรานะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสำหรับแม่ตุ้มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจถึงจะเป็นเล็กๆน้อยๆแม่ตุ้มก็ดีใจนะคะ จะได้มีการพัฒนาฝีมือ การทำคลิปดีๆสิ่งมีประโยชน์ให้พี่ๆน้องๆได้ชมได้ฟังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ